กูตีเขาตายเป็นหนึ่งตัวเขาหนีเลยไหมเขาชุบผิดอ่ะผิดอ่ะเออเขาชุบกูผิดไงกูไปวิ่งใกล้ๆคนเขาชุบผิดบ่อยอยู่นะเรีบชุบอ้าโอ้ยกี่เกมละพี่สามแมปแล้วนะอันนี้อันนี้เขาเล่นอันไหนเล่นสิบสองสิบสองเขาเห็นวีโนบอกสิบสองสิบสองครับ อยบอยฟังกูนะเออมันเหมือนเดิมเหมือนเดิมไอ้บอยปัดฉลามส่งส่งมึงดีแล้วแต่ทำไมมึงไปตายคนแรกวะกูไม่เข้าใจวะเมื่อกี้มันรู้มาพี่มึงก็อย่าไปไปเปิดคนแรกดิควายเอ้ยโคชิปหายแต่รู้ไอ้จุกมาโดนผมเจเลยเออมึงอย่าตายเดี๋ยวแก้ให้เฮ้ยมันแบนไม้ว่ะเขาเล่นแบนไม้ครับตัวที่สองตัี่สองเปนแบนไม้พี่เรียกอะไรเป็นเดิมปะเป็นตันมั่นใจในปากฉลามของเรา ดูเล่นมาเชยเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะเส้นเดิมอ่ะพไปตีได้ไหมบ้าใครเล่นฉลามเล่นเลยผมเล่นฉลาดเหมือนเดิมกูเล่นเหมือนเดิมไอซุงไอเซิร์กอ่ะอันนี้ใครอ่ะฉลามใครยังไม่ได้เลือกไปอีกคนนึงผมม่าเแล้วผมถือสนับนะสนับมาหนึ่งเลยมาเชยใครอีกคนสนับนะมึงหยิบเลยมึงหยิบเลยสนับอ่ะมึงสวนให้หมดอ่ะไอ้เหี้ยได้ทำได้อยู่แล้วฉลามเราอ่ะแปลงปากฉลามอย่างเดียวฉลามเราทำได้อยู่แล้วแค่นั้นแหละ มีสติแล้วไม่ต้องเก็บแอด์โดนไอ้ดอกไม่ต้องเก็บยอะไรละตู้เลยอันเนี้ยเอา12 12เอาของเข้าช่องได้นะเอาของเข้าช่องได้นะครับเข้าแล้วเข้าแล้วมาแต่กระสุนแล้วมีจำกัดนะเป็นเนินคุมเนินพี่ก่อนคุมเนินกับพี่ก่อนคุมเนินขวาใช่ป่ะคุมเนินขวาใช่ป่ะขวาขวาก่อนเออผมไม่แยกครับพี่บอยรอบนี้ครับผมเล่นกับพี่นะเขามัน12 2อ่ะ ระวังเขายิงเปิดก่อนนะเอาเลยนะเขาจะเอาเลยนะเขาน่าจเอาเลยปืนมอนอยู่ปืนลบหนึ่งปืนลบสองปืนลบสองไหนไหไหนไหนบาบไเลยไปเลหนึ่งที่บ้านกดต่ไปนะที่บ้านกดต่ไปตักแทนยันยันเอามาเม็นไม้เราบ่อยไมมอยมดอยเฮ้ยัมาดอยปืนลบอยู่เนี่ยเราอ่ะเฮ้ยมายเราอ่ะมายเราอ่ะมายไปตีมน่อยเฮ้ยไอ้ปืนปืนอยู่หลังแล้วเป็ดไอเจนทำไรอะไปป่ะ

ไม่มึงมึงกลัวมึงกลัวอะไรอ่ะมึงกลัวอะไรกันอ่ะไม่มึงมึกลัวอะไรกันเหรอปืนล้มสองมึงยืนทำไรกันอ่ะกลัวกลัวเฮี้ยอะไรกันอ่ะกูวิ่งเข้าอยู่คนเดียวกูตีเข้าไม่ทันกูตีมันกูตายเลยไอ้สัตว์กลัวปืนล้มสองต้องชนะแล้วไอ้เหี้ยสนับเข้าเลยเหมือนเดิมอ่ะเจ็ไอ้เหี้ยสนับเหี้ยอะไรหายหมดไอ้สัตว์วิ่งบนอยู่นั่นไหนไอ้เหี้ยเราไม่มีแทงเลยเมื่อกี้เราโดนเราโดนมันบูทเพื่อนมาเอาหัวไปก่อนเลยเว้ยมันเล่นมันเล่นง่ายกว่าเราเยอะไม่มีใครกล้าเข้าเลยสนับตายสนับวิ่งวิ่งหหหนนีีายยยมดเเลอ้สับ่ะ ต้องทนะเมื่อกี้ปืนล้มสองอ่ะดูเบื่อแล้วกลายเป็นกลายเป็นตัวเข้าก่อนสองเป็ดมึงล้ม่เหนึลยตัวไลอยไปเขาที่พี่อีกอ่ะโดนพอยมึงเห็นต้นไม้นะใช่เปล่าขาวอ่ะที่เราเอามันไม่เออเมันเจออะไรแต่ว่าล่างกันเลยเขาปืนล้องแม่กูัวิ่งวนวนต้นไม้อยู่มึงไม่เห็นหรอกูตีกูจะตีปืนมันกูตีไม่ได้ถ้ากูตีก้มไปปุ๊บกูโดนไม้ตีตายเลยไม้มันโคตให้ปืนอ่ะมาเชนมาเลยมาเชนกับไม้มันสามคนมาเลยแล้วเอาไม่ใหม่เอ้าเอาใหม่ใม่ใม่อะไรอ่ะแล้วกลัวอะไรอ่ะกูงงอ่ะ อยากลัวอยากลัวเล่นเหมือนเดิมไอเจ๊ดมึงถ้ามึงเข้าไปมึงเขาก็ไม่ตายยากกว่ามึงวิ่งวนกับกูไอเทียมึงโดนเข้าหลังตายนะเว้ยตายไปเลยไอ้ที่ตายก็ตายมึงแทงไอเทียเราเรามันตัดไปูตี้อะไรมันวิ่งตีมันธรรมดาเลยมันจะตีกูเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่ต่อยมันไงมึงวิ่งวนไงไอสัตว์มันหนักอยู่ทมีน้าที่แข็งไอเทียไม่ใช่มีหน้าที่กันมึงเข้าไปอ่ะมึงเอาหัวแข็งใส่มันอ่ะเพื่อนสนับอ่ะมึงไม่โดนคีหรอกมึงวิ่งต่อยไม้เจ๊ดมหัวแข็งองนี้ก็ไม่โดนเนี่ยระดับอะ ชูไปแล้วใส่ไปเล้ไปเอาเอมึงอเหมืเอนมันเอามาไแเหมเอมาเอามาไเอมึงแเอแมาเอมาเอามาไแบนเหมือนมันเอนเหมือนมันดิอามไอมาอมไเอามไอบมเอมือนมเอมเอมือนมัไปเอมาไเอมเอมาไอามาไปเมาไปเอาเหามไปเอามาไเอมามองมาเามอเอมาามาเอย่างชัด วิ่งต้กูยิงกดปืนไอเอสวิ่งเข้าไปเพื่อนนั่นผมแบนผมแบนเป็นแบตเทิรไม้สามเลยนะพี่ถ้างั้นอ่ะเออลองแบนแบอันนี้เราอุนไม้สามมาเชนะลองดูดิเออเซิร์ฟมึงมาเชยใช่ไหมเดือดเลยกูได้วะเออปากลามฮะนะมาเชยมาเชยไงพี่เหมือนเดิมไงม่อยากจะชุบเลยชุะเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวขอเซียนเดสอีกสักแมตปหนึ่งนะครับ ถ้าขอชี้ก่อนนะครับพี่บอกเขาอันนี้ไงพี่ก็คือ12บสองอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอใช่ครับอีกสักสองเกมออันนี้ก็ได้ไอ้ค่ายทหารก็ได้แล้วมาชุดเราไม่เปลี่ยนหรอถ้าจบเนี่ยขอชี้นะพี่เฮเซ็ตแท็งค์เราเข้าไปเลยนะเว้ยเพื่อนใช่อย่าไปกลัวดิมาเกล้โคตรกลัวกันเลยเว้ยชุดเอาสีมาเอาที่ไหนอะฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหนซ้ายปะหรือว่าไงเฮ้ยพี่เป็ดบนบนนี้ไม่ไดนะพี่ปืนเงินไงเรานเงินเปล่าใช่เรานะเาเงินเราเงินเอาตายจุกเลยจุกเอ้าเฮ้ยมีฉลาดดไไไ้งวะะออรบย ทำไมกระสุนที่มีเยอะจังวะเออผมมีฉลามด้วยเออกระสุนมันเป็นงั้นไม่เป็นไรมันไม่ต้องเป็นบนผ่ามานะมป็นบนขวามานะมันจะขึ้นอันทันจันนะเออใหญ่มันขึ้นดิไม่ถึงบนาะไรน่แผลกันด้วยเว้ยแผลกันด้วยเฮ้ยขึ้นแล้วไปแผลกันด้วยเฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงเว้ยกันหมดเลยเอ๋อจะเย็นจะเย็นโอ่านเลขหน้าเราเหมือนเดิมนี่ตัวค้ำเจ็บกูโดนยิงกูโดนยิงเออกูโดนยิงเพื่อน ปอยจะยิงบอยบอยเข้าไปมาแรกเลยนะสวยวอยามไอย่าสุ้มไม้นะอลามเอลยฉลาดเี่ยฉลาดแล้วเปี่ยนฉลาดแล้วเปี่ยฉลาดแล้วเลียฉลาลเ้ยครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยฉลาได้เห็นหัวหัวดบ้างให้ข้วบนศาตัวกูล้มกูล้มแล้วข้วนศตัวฉลาดตายปแตัวนึงามย่าหลงแจ็ระวังผมยิงปืนล่างล้มล้มตื่นผมปืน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 ตัวนึงข้างล่างโดนยิงกดนะรับกูฟีเลยยิงกดแจ็คทีเดว พี่ลบนะพี่ลบตายครายตายตายตายุจะไปุะปะทีคนละทีคนละทีคนละทีชุบได้เวยยจได้หมยังจะได้ไหยมาช็ดพี่ดีก่นะตายตายตลยตว้ดีเอาดิตายมาเตเุพื่อนยเพื่อนยตายตายตลยกูชยวย

เออุยแล้วถ้ามาเชมาคุณรู้รูปเบียร์เจะป่ตัวมันงอมันพอมันอแล้วมันพอเลยมามเดี๋ยวผมรอเข้าด้วยมามาค่อยเข้าค่อยๆเข้าใจเย็นเออสวยแค่นั้นแหละขอบคุณย้ดย้ายเออเนี่ย้ะมึงไม่กม้เห็้ยมึงต้องกลัวเว้ยตอนแรกเฮียนอนตายเป็นเบื่อเลยกูแบบลึงเล่นลเล่นผิดงนอนตายได้ไงวะไอเหียไม่รู้อ่ะไอเฮียเออกูเล่นผิดเหรอกูไ่มาเชสัตว์ไ้เล่นเหมือนเดิมไอเีย ต่อยกูได้เล่นกูก็ไม่ได้เล่นอ่ะแต่กี้เนี่ยต่อยกูหัวแตกเลยเฮียเหัวแตกแล้วเดินไปสัตว์แต่กี้เนี่ยตายคนแรกไอ้แก่ลุกตายมาเชเกินเฮียอะไรมาเชเกินกูได้เล่นไหมแต่กินกูไม่ได้เล่นเลยสัตว์ต้องแตกกูลุกขึ้นมากูได้ตีแค่ตัวเดียวอีกเงินก็ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์แต่กี้เนี่ยครับเราของมาครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลุงตายไม่เกี่ยวเมื่อกี้ลุงตายไหมลุงไม่ได้เล่นเลยเฮียกูเล่นไหมแต่กูไม่ได้เล่นเลยนะเมื่อกี้ลุงไม่ได้เล่นบ่อยบ่อยนับเหยี่ยวบอก่าอยดับี้ย ใครที่ลุงนะมาเชร์เมื่อกี้กู่ไอ้เหี้ยไอ้อ่องอ่ะกูบอกแล้วแจนเย็นก็ใครเล่นดีอะดีแล้วสวยเหลิงก้ามึงกล้าเล่นมันก็จบเลยเหี้ยเฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมแลเอาแท็กเอาแท็กให้วุ้นแด้วยนะตีกาไปวันเนี้ยไอ้อ่องไอ้อ่องสรุปเสนอเสมอทุกแมตช์เลยหรอทุกแมตช์ใช่พี่เสมอหมดเลยเสมอทุกอย่างอ่ะถ้านับถ้านับเป็นแมตช์นะก่อนทุก่อนไม่งั้นเสมออ่ะ ได้มันอยู่ดูลูกก่อนเอบครับเอ่อไอ้มึงยิงกูไม่โดนอ่ะเพื่อกตาจมกอุ้ยคันไปเลยไอ้เป็ดยิงเลยอที่นู่นที่นู่นที่นี่ไหนไกลกว่ากันตามหรอกใช่ไหมเฮ้ยมึงมึงหาเวลาจองที่นู่นให้มั่งดิแหลกไหวอ่ะข้าวเฮียแล้วกูต้องบอกใครกูต้องบอกไอ้แบงค์ใช่ไหมมีโบลเกออ่าแล้วเวลามึงซ้อมมึงทำไงอ่ะ อ๋อเข้าใจละก็คือต้องต้องโอเคก่อนจะไสอบที่นูนใช่หโอเคอยากเล่นี่นูนเพราะแขกที่นู่นใช่ป่ะตัแต่อยากเล่นที่นู้นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามไอ้แบงคดูไว้ก่อนว่ามันจะดีได้บ้างไหมลอลองถามเจอกันรอบต่มานะครับไปางๆออีก ถอ้นแต่แมนี่คอยสู้กับสับลาแหละพี่อยากปองเธอพี่อยากจะได้เจรขอแค่อย่างเดียวขอเพี่แค่ได้เธอน่าจะถูกระยะระยะนิดหน่ e r your c e l เบ็ดเดี๋ยวต้องเผื่อทีมกันหน่อยนะใช่พี่แต่เียวต้องคิดเองอ่ะปูคงช่วยแบบไม่ได้เยอะอ๋อไหวอยู่แล้วไอ้เียแค่คิดแค่นี้ไเดียว จตกรผมก็คือมันอยู่ที่ต้องบอกว่าตอนที่เขาปูเขาให้มึงดูปุ๊บมึงรู้เลยถ้าถ้าเป็นกูถ้าถามกูนะใช่รู้พีพ่แต่ว่าเขาจะเอาไม้ปกคือต้องปงปองเลยคือต้องอยู่ที่อยู่ที่นี่เราด้วยไม่ได้อยู่แค่ปืนนะคือผมยิงปืนมันล้มก็จริงแต่ว่ามันจบไปไี่มันจบยางอบอกว่ามันต้องเขาเอาให้มันชนหวผมไม่ไม่ไม่่ที่กูหมายถึงก็คือ ต่อไปอะไม่ว่าจะเจอทีมไรอะถ้ามึงเจอปุ๊บมึงแก้เร็วเลยแล้วมึงพูดเดี๋ยวมึงจะช่วยเข้าใจปะเข้าใจเข้าใจประมาณนั้นมึงรู้แล้วเรายังขาดตกบกพ้องอะไรเรารู้แหละถ้าถ้าเรื่องของค้อเรื่องของตรงกันแบบที่เขาเล่นอะคือแบบเอาจริงนะคือเราเจอแบบเนี้ยตลอดเวยที่เราแข่งหรือซ้อมเราเจอเวทีเขามาเี้ยแต่ทียเนี่ยแข็งใช่แข็งเป๊กเลยใช่มันแข็งเป๊กตรงที่มันนะ แล้วจบสกอร์ยากอะต่อให้ผมต่อให้เราเอามา3ามสผมว่าคือไม่ใช่ว่าผมยิงปืนมานะแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเขาไปชนะเราเราก็จบเหมือนกันเข้ามาไฟเลยวัดอะมันวัดฝีมือเว้ยเป็ดไอ้รอบแรกตะกี้เนี่ยขอร้องไอ้เฮียเวลาเล่นอย่ากลัวไอ้ศาตว์อย่ากลัวที่ไม่ได้เล่นเว้ยแทงให้เพื่อนไอ้เฮียตะกี้นี่กูแบบเซ็งเลยอะเกมเกมแรกเกมแรกเราเกมแรกกูกแรภาพกูชัดเว้ยภาพกูชัดแบบมันชัดมึงเห็นไหกูไวบอยมึงเห็นกูเห็นต้นไม้ป่ะกูยิงล้มเสร็จปุ๊บกูเห็นพี่เข้าไปแล้วกูหันมองเพื่อนเอ้า ไอ้เยอยู hmm. ่ข้างนอกกันหมดเลยเป็นกระจุกแล้วกูก็มันวิ่งวนใชี้่าวิ่งวนกันใช่ไหมไอ้ใช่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 ผมเห็นเหมือนกันไอ้พี่ล้มสองแล้วมันต้องเอาไม่รอไอ้เจ๊ตไอ้เจ๊ตมึงมึงรออะไรไอ้เจ๊ตไอ้เจ๊ตไอ้จุกย้อนยิงครับพี่ไอ้จุกไอ้บอยไอ้บอยไม่ตีตอนนี้ตีเพี่อะพ่อไปเข้าไปเข้าไปผม้อนยิงตอนนี้เราเราอยู่ต่อแบบหลักยิงหมดแล้วไม่แล้วและไอ้เจ๊ตอะไอ้เพี่อมึงมึงวิ่งวนเพื่อวิ่งตามเพื่อผมพลาดขอโทษพี่นี่ผมพลาดเลย ี่วงต<บ>่อลเลยอะก,การเล่นการเล่นคือจบเว้ยกูรอให้พวกมึงวิ่งเข้าไป,ไปชนแล้วกูจะตีปืนนะไอ้สัตว์มึงเล่นเองมึงคิดได้มึงมึงต้องเล่นเองเว้ยจะให้คนแบบป้อนข้อมูลตลอดมันไม่ได้หรอกขนาดกูเล่นยังไม่มีใครสั่งกูยังเล่นได้เลยเฮียวิ่งไปกันวิ่งไปเก็บแอดดอปวิ่งไปเฮียอะไรกูยัเล่นได้เลยแล้วมาดูสตผูดิไอคนอื่นอะ ใช่จอดฉอดที่น้าบอกว่าปืนล้องต่อผมวิ่งไปปั๊บมันมีปืนตัวหนึ่งเอาคุณมาลองเปิดดูแล้วมึงจะเห็นภาพแล้วคุจะยิ้มยิ้มไมดไม่ภาพผมก็เห็นเหมือนกันลองมาเปิดดูลองเปิดดูผมก็เห็นผมฟูมฟูดฟูมก็เห็นผมทำอะไรไม่ได้ผมกอยยาดูผมเป็นมาชชเข้าซอสไงี้ยเปิดแล้วบอก ไปลับไปลับไปรับเรียบร้อยแล้วพี่อ่ะเดี๋ยวมึงดูดิเบอยมือดนี่มาแล้วแม็กโดนั่ลนี่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนวะอุ้ยมึงดูดิเฮียเอ้อเฮียโอ้ไอสัตว์มึงลองไปดูด้านหลังดิใครมั่งนะคนเดียวอ่าเป็เลยเฮียบอยบอกว่าเข้าเดี๋ยวมึงดูเฮียบอยนี่มึงดูเฮียบอยนี่ใหญ่เฮียบอยบอกว่าเข้าไอสัตว์เฮียผมรอดผมรอดนี่เฮียผมรอดแล้วไม่มึงดูไอบอยไอ้บอยบมกว่าเข้าเข้าข้อนมือกันไม่เป็นไรเข้าช้าไปหน่อย ไอ้เฮียล้องเข้าไอ้สัตว์กูจดชื่อเลยเนี่ยไอ้เฮียมึงดูมึงดูมึงดูไอ้เฮียจุกรอดเลยนะมึงดูมึงดูมึงดูไอบอยมึงดูไอบอยเฮียผมโดนยิงไงผมโดนไอ้เฮียจุกรอดพลุ่มนะมึงไอ้จุกหัวเลยคนแรกเลยที่เห็นเนาะก็แค่นั้นบอกว่าเปืนล้มสอกูก็วิ่งไปแล้วอีกตัวนึงวิ่งออกมาจากสะจักแล้วก็ยิงกูนั่นแหละประมาณนี้แหละภาพกูเห็นภาพแล้วกูแบบโอ้โหไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ผมเข้าผมเข้าไอยศผมย้อนไม่รู้ อ้าขวาไปอ้าขวาไปอ้างขวาเหี้ยอะไรใจไอ้เหี้เอะไรกันร้อนเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ๊ตมึงต้องดูภาพไอ้เหี้ยเจ๊ตกูนี่เห็นวิ่งตามตูดกูนี่กิ๊กกิ๊กต่อยก็ไม่ต่อยไอสัตว์ไอ้เหี้ยต่อยก็ไม่ต่อยไม่ทำไอเหี้ยะไรเลยไอสัตว์งงกับแม่งเลยเหี้ยโดนไม้ขี้หลังแตกไปชุบแม่งอีกกูตายอีกเท่ากับกูแบบไม่ได้เล่นอ่ะไอ้เหี้ยเออๆใจเย็นใจเย็นเพื่อนไอสัตว์มันจะน้อยใจ